สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอพญาเม็งรายนะคะ แล้วก็ได้ผ่านสถานที่แห่งนี้ ที่เรียกว่าหนองหลวงค่ะ หรือตำนานวังแม่หม้ายนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะคะ ดูค่ะ เป็น แอ่งน้ำกว้างใหญ่มาก ซึ่งเขาเรียกว่าหนองหลวง อย่างที่ บอกมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นตำนานวังแม่หม้าย คือสมัยก่อนที่คนโบราณได้เล่ากันมานะคะ ซึ่งเกิดเหตุการณ์หนึ่ง คือหมู่บ้านนี้ได้จมลงไป เหลือแต่เพียงเกาะที่เห็นเป็นวัด แล้วก็บ้านของแม่หม้ายอยู่หลังเดียวนะคะ ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นตำนานวังแม่หม้ายค่ะ ในสถานที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งหนองหลวงนี้ก็กว้างขวางมากเลยนะคะเพื่อนๆ มีสะพาน ข้ามตัดผ่าน สะพานนี้ก็ยาวมาก ตัดข้ามผ่านหนองหลวง หนองหลวงก็เลยเป็นสองด้านนะคะ ด้านขวามือ และด้านซ้ายมือนี่ก็คือหนองหลวงเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆชมความงามของธรรมชาติไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สะพานยาวมากค่ะ ทุ่งกว้าง หนองน้ำ ยิ่งกว้างขวางใหญ่โตมาก เหลือความทรงจำไว้ให้ประมาณนี้นะคะ ตำนาน วังแม่หม้าย หนองหลวง ตำนานวังแม่หม้าย แห่งจังหวัดเชียงรายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้ชมธรรมชาติหลากหลายสีสัน สดชื่น เย็นตาสบายใจไหมคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ